กรมทรัพยากรธรณีค้นพบรอยเท้าไดโนเสาร์กินพืชแห่งใหม่ในประเทศไทยที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ คาดการณ์ว่าอายุเนี่ยน่าจะมากถึง 225 ล้านปีเลยทีเดียวค่ะ วันที่ 7 พฤษภาคมกรมทรัพยากรธรณีมีการรายงานนะคะว่าได้มีการเข้าไปตรวจสอบการแจ้งพบร่องรอยคล้ายๆกับรอยเท้าสัตว์ดึกดำบรรพ์ในพื้นที่บ้านดงมะไฟตำบลโคกมนอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ผลการตรวจสอบบนพื้นที่ลานหินขนาดใหญ่นะคะ มีขนาดประมาณ 10 เมตร ความกว้างอยู่ที่ 3 เมตรด้วยกัน กลางลำห้วยด้านล่างของน้ำตกตาดใหญ่ พบเป็นร่องรอยค่ะ แนวทางเดินประมาณ 2 แนวทางเดินด้วยกันนะคะ แสดงลักษณะของการย่างก้าวอย่างชัดเจน แล้วก็ระยะห่างช่วงก้าวเนี่ยก็มีขนาดใกล้เคียงกันทุกๆก้าวเลยค่ะ ขนาดของรอยเท้ามีความยาวเฉลี่ยใกล้กันทุกรอย คาดการณ์นะคะ อายุอยู่ที่ประมาณ 225 ล้านปีค่ะแล้วก็ยังได้มีการสอบถามไปยังผู้เชี่ยวชาญด้านรอยเท้าสัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะ จากประเทศสาธารณรัฐฝรั่งเศส ก็มีการยืนยันนะคะว่าเป็นร่องรอยเท้าของสัตว์ดึกดำบรรพ์จริงๆค่ะทางด้านของกมลลักษณ์วงโก นักธรณีวิทยาชำนาญการพิเศษ สำนักงานทรัพยากรธรณีเขต 1 กรมทรัพยากรธรณี ได้ออกมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่า เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งค่ะ ส่งผลให้ปริมาณน้ำนั้นลดลงลานหินขนาดใหญ่จึงปรากฏ และแหล่งซากดึกดำบรรพ์ดังกล่าวนะคะ ควรทำการศึกษาในรายละเอียดถึงชนิดของเจ้าของร่องรอย เนื่องจากว่ามีลักษณะคล้ายๆนะคะ กับไดโนเสาร์ในกลุ่มของซอโรพอดค่ะ ร่องรอยของกลุ่มซอโรพอดหรือที่เรารู้จักกันในลักษณะของไดโนเสาร์กินพืชคอยาวนั่นเองนะคะ แต่จากอายุหินแล้วก็หมวดหินดังกล่าวเนี่ยยังไม่เคยมีรายงานการค้นพบไดโนเสาร์มาก่อนเลยค่ะในอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนหน้านี้นะคะ มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์เป็นโครงกระดูกของไดโนเสาร์กลุ่มโปซอโรพอดค่ะ เป็นจำพวกคอยาวขาหน้าสั้น แล้วก็ยังมีแหล่งซากดึกดำบรรพ์ผารอยตีนอาโซคอ สัตว์เลื้อยคลานที่มีลักษณะคล้ายๆกับจระเข้ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์อายุเก่าแก่มากกว่า 200 ล้านปีอีกด้วยค่ะ